สวัสดีครับ
บอย
นี่แหละมันมีแต่แข็งๆแบบนี้แหละนี่
โห เออ
ขาจะเป็นยังไงไก่
ว่า เย็นเย็น อืม นี่มันก็นั่นแล้วดิ
วันนี้
ฮะ
มาเยี่ยมพ่อพลายนะครับ
สมเด็จนะ สามองค์2,000 2,000 3 4,000 6,000
พอดีมาหาหน้าไก่
6,000 เอา 4,500ไป
เหมือนน้องใหม่เขาจะ ปวดท้อง
เออ
ก็เลยมาเอาเตรียมไฟเตรียมหลอดไฟหลอดอะไรไว้ เตรียม ที่ล็อกขาไว้แล้วก็มาบอกน้าเขาด้วยครับเช้านี้เห็นเหมือน อาการแปลกๆขึ้นก็เลยมาหา น้าไก่ครับมาบอกว่า จะเอามาเอาหลอดไฟหลอดอะไรไปเตรียมไว้
สมเด็จมันจะออก
ดูแล้วน่าจะคลอดเร็วๆนี้แหละครับ
ขาวบางอันก็ขาว เออด้านหลังบางอันมันก็ ถ้าบางอันมันก็ออกเทาๆมันเป็นมีแต่เปียกงา เออ นั่นน่ะ
พ่อพลายกำลังกินหญ้าเนเปียครับ
อันนี้มันมีพิมพ์เดียว อืมอืม อืม เดี๋ยวมันต้องดูของกันเด้อมันเหลือจากองค์ยังมาทันได้เช็ค เดี๋ยวต้องรอดู ก็นั่นเดี๋ยวจะมาทันได้เช็คของเลยมันเหลือจากอันเหลือจากองค์ บอก กัดหมดดอก เออก็มันไม่มีของปลอมก็แล้วกันนะมีแต่ของแท้แหละ <laughs> ไม่มีตัวไม่มีต้ม ต้มคนไม่เจริญ เออ อืม ปัดโต เออเออเออ
มันมาแล้วอาบอยมันมาแล้ว
โอเค
แล้วพี่ว่ามาแล้ว สวัสดีครับนี่ก็น้องโอปอกับแม่ไพลินครับผม
ใส่ แหมใส่ของปลาหำแหม ใกล้แล้วครับ เนาะ18-19 เดือนแล้วน้องอ้นเขาจะ
มาได้จักเดือนแล้ว
เกี่ยวแล้ว8-19 เดือน เข้าต่างแก
โอปอ อู้
โอ้ไปใส่เครื่องมาใหม่มันขนาดเลย
ผู้ใด
โยบอ
บ่
น้อยไปเกี่ยวหญ้าจักน้อยไปเอาตรงนั้นเนี่ย
ขอใส่โค้งเล็กมาติ
เราไปใส่ขอบ
คอกจักบาทวะ
4,000เราใส่โยนแค่คือสิ ใส่ขอบแบบไหน
ใส่คอกบัดนี้ไปเข็นยาให้ลูกสาวด้วยเนาะ
เออหมู่บ้านกับผ้าเขาไป เจ้าหญ้ามือเขาไปเอาน้ำจ้องเกี่ยวด้วยประมาณนี้
น้องโอปอแฟมิลี่ มานี่ เดี๋ยวเราจะดูน้องไข่มุกครับผม นี่ก็น้องไข่มุก อีหลาในไข่มุก ไข่มุกดู เหยียบยาแม่ถึงแล้วหมดเอ้ยมุก นี่คุณแม่เขาครับคุณแม่น้องไข่มุก เริ่มกินหญ้าเป็นแล้วครับ ปอวันนี้ได้ปอเร็ว ปอ โอ้ปอ มานี่ไว้ไปกอดมือแม่ไว้ ปอ โอ้ปอ อันนี้เร็วหลาเร็วเล่นมา เร็ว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  พลายเบิร์ดกำลังยืนรอเลยครับกินหญ้าอยู่ นี่ก็มาหาควานไก่ครับจะมาเอาหลอดไฟไปติดไว้ให้น้องใหม่ครับดูทรงน้องใหม่จะคลอด เหมือนจะปวดท้องดูอาการแล้วก็เลย แวะมาหาควานไก่ครับมาเอาหลอดไฟเตรียมทุกอย่างไว้ พ่อของน้องใหม่ครับหน้าตาก็เหมือนกับลูกเลยครับ น้องใหม่ก็เหมือนกับพ่อพลายเลย น้องช้างไม่อยากลงน้ำนู่นอยู่ไกลๆนู่นครับ สงสัยจะหนาว อากาศเย็นมากครับวันนี้ที่พัทยาครับผม อากาศเย็น วันนี้ลมแรงอากาศเย็นแต่เช้าอยู่ไกลๆนู่นก็เป็นพลายนิ่งหนองครับนู่นอยู่ไกลๆนู่นครับ นี่ก็วันนี้ก็มาหาพ่อพลายเบิร์ดนู่นไกลๆนู่นสองเชือกไม่กล้าลงน้ำครับกลัวหนาว อากาศเย็น ไม่ลงอาบน้ำเลยนู่นจะควานพาลงน้ำไม่ได้ อากาศหนาว นี่ครับพ่อพลายเบิร์ด น้องใหม่ก็ มีอาการแบบนี้ก็คงจะคลอดเร็วๆนี่แหละครับแต่ว่าต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ หรือพวกเชือกพวกอะไรไว้ล็อก นี่ครับพ่อพลาย ไม่ได้ถ่ายตั้งนานครับผม
เหลือไหมอ่ะ
ฮะ นี่เรือไหมบ่ โอ้ แสงเดือน เมื่อนี้ได้ยาเต็มเลยแสงเดือน อิ่มแล้ว นี่ลูกของพลายไม้นะครับ แสงเดือน ลูกของพลายไม้ครับผม แม่เขารักลูกมากเลยครับดูครับลูกสองลูกสามแล้วนะครับนี่ดูครับ น้องแสงเดือน ขนเต็มโตอีหละ กินน้ำมาละบ่ อีหละกินน้ำมาละบ่ หนาวบ่ แสงเดือน อะไรลูกหลานเลย ไอ้ คนเก่งคนเก่ง คอกนี่สูงมากนะครับ คอก โอ้ พ่อพลายจะลงน้ำแล้ว พ่อพลายจะลงน้ำแล้ว พ่อพลายเบริ์ด ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่เอ็นดูน้องใหม่นะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณแม่ๆ FC ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็มาหาน้าไก่ มาเอาไฟเอาอะไรไปเตรียมไว้ครับ เผื่อน้องใหม่เจ็บท้องคลอดลูก เพราะว่าดูอาการแล้วคงจะคลอดเร็วๆนี้แหละครับ ก็เลยมาเตรียมของเตรียมอะไรไว้ก่อน พวกโซ่ พวกสเกิล พวกที่ล็อกขา แล้วก็สปอตไลท์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ รักษาสุขภาพด้วยครับผม ขอบคุณแม่ๆ FC ผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณพี่ๆ FC นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ